สวัสดีค่ะมาอีกแล้วช่องนี้หรอกค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณนายดำ แต่โอโต้ซางกับพี่เทโรเรียกอีดำมือมือพะนะ อืมเท่าแล้ว กับแม่ไม่สนใจแต่มักของที่แม่ยำให้กินเบิ่งเด้อค่ะแม่เอาให้เอาเอาดำมือ แม่ยำให้เราได้ย้อนให้ กินได้บ่เนี่ย มากินขี้แขวอีแม่พะนะ โอชิ ยามกินข้าวอย่างเดียวอีแม่อีแม่ เพิ่นบ่สนใจเฮาดอกเพิ่นฮักผู้อื่น เขาลูบเขาค้ำเฮาบ่มีเวลาไปลูบไปค้ำเพิ่นเด้ หกโตไผสิลูบเบิด เพิ่นน่ะกินแล้วจ้าซ้ำนี่ล่ะอ้างซ้ำนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งน่ะแม่ย้อนไปให้ แม่ยำเนื้อแห้งแม่สองเนื้อสองแดดแหม <laughs> บายบายเก้งหมาดำ ตอนนี้โตนชาติอยู่จ้า เลี้ยงไว้หั่นละโอเคค่ะ